สบายดีพี่น้อง สบายดีสองอ้ายน้องนี่เอ้ย พากันเอากันนี่ แม่กะคานะพี่น้อง มื้อนี้หวยเวียดหวยลาว คาขายอันหวยอยู่ บ่าวเต้ก็ตำส้มตำพี่น้อง สิอยากเฮ็ดคลิปแด่พี่น้องเอ้ย แต่พอดีมันมีโมงปิดเด้อพี่น้องเด้อ มีโมงปิด อะตุ้ย ขี้มูกน้อยอยู่ไหนนี่ไหน แก้มกะแดงอ่องตอง
คือบ่เบิกจากนี่ได้หรือเปล่า
นี่ได้แนวยั่วพี่น้องเอ้ย ได้แนวยั่วลาว เอาโตก็ได้ พ่อแม่เฮ็ดหั่นเฮ็ดนี่ก็ให้อ้ายใส่รถนี่สุกว่าซี่นะ พ่อครัวพี่น้อง
ครก 300,000
ครก 300,000 เอ้า ไต้ไฟบ่ได้ล่ะ โอ้ย มืดแฮง แบตหมด มันบอกว่าไต้ไฟบ่ได้ เออ โอเค โอเค
ซิมบ่ ซิมบ่ได้นะ
มา มาพี่น้อง ตำแล้วล่ะ ตำตีนไก่พี่น้อง ตำเล็บมือนางเนาะพี่น้อง มา มา ผักกับเฮากับพี่น้อง สลัด มาพี่น้อง อยากเด้อพี่น้องเด้
อ สบายดีป้าลุง
สบายดีเนาะ สบายดี มากินตำตีนเนาะ ตำเล็บมือนาง ตำเล็บมือนาง
เอาข้าวใส่ก็ได้ที่เขา แม่ใส่จาน
ใส่ก็ได้
ใส่ติ๊บเลยนะ ยกเอา
ต้องไปเบิ่งกินอันนี้ตำ
เอาใส่จาน เอาใส่จานติ๊บ
เอาใส่ติ๊บ อันนี้
สบายดีเด้อพี่น้อง มา มา
แม่
อ๋อ ต้องการกินไก่ โดนกินเทื่อนึง
มันถูกกันวะ
ได้เงินหลายแต่กินทีนึงมันเนาะ
เอามาถูกกันดีกว่า
ไก่
ไอ้ถั่วเนี่ย
ไม่ถูก
อันกินข้าวมา เพิ่นอยู่ เพิ่นบ่อยู่ เพิ่นใส่หมากหุ่งถั่วหลาย ตีนไก่นะ อร่อยจริงๆ ครับ แต่ก็มีเอาทางปากครับ ประมาณ อร่อยจริงๆ อร่อยจริง
ๆ ไข่มันอร่อย
ไข่ต้มไม่ไข่แล้ว ถ้าบ่มีแนวกินแซ่บ ข้าวพี่น้อง อยากข้าว ว่าสิใส่น้ำปลาแดกหลาย อยากกิน
พอดีจ้ะ
พอดีเนาะ เบิ่ง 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 ขอก่อน มัม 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 นี่ นี่ เอา อาจจะกินข้าว นี่ เอาดูกัน ดูสภาพเลย สั่นกรอบ คนอยากไปเกี่ยว ขอโทษ เอาตัว แซ่บเด้
ตอนแรกเฮ็ดอันนั้นปิ้งหมูกินเนาะ
ทำอิ่มแล้วก็ย่าง
ทอดไข่เอาไว้
ทอดไข่เอา
ทอดไข่ดาว
ไข่เป็ดอันตัวเมียได้เลย
โอ้ย มันบ่หมดหรอก
เออ ว่า หายาก
ตลาดของเฮ็ดเอง
นี่เหรอ
ไข่เป็ดตลาด ของเพ่งตลาด
แบบเรื่องของมันเนาะ
มันเป็นหน่วยงามหน่วยงาม
เขาเรียกบัวหารเนาะ งามเนาะ ก็ไปทำกินไปนำก่อนกินได้ ต่อ
แซ่บบ่ลูก
ลองกินดูแหละ
ลองกินเผ็ดแห้งบ่ ลองกินดูเหยือก ในเหยือกในอันนั้นจะใส่น้ำซิ่งใน มัน มันຊີ້ນະລູກ.
ອັນນີ້ ເອົາເລີຍ ຕໍ່ ຕໍ່ ມັນໄປ ມັນໄປ ໄປ
ຫ້ອງມັນ ຖ້າໄປວ່າຫ້ອງມັນ ຫ້ອງມັນບໍ່ອັດລູກ ບໍ່ຄ່ອຍວ່າ ມັນບອກ.
ເອົາ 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 ນີ້ ອັນນີ້ ແຊບເດ້ ປວດເລີຍ ຄັນໄດ້ລົງຈາກລົດເລີຍ ມານັ່ງ ພໍຊິເວົ້າວຽກ ຊິເວົ້າໃຫ້ຟັງ ມາກິນເຂົ້າ. ດູຕົ້ນນົມແດງ ອັນນີ້ເອົາ ເອົາໄປເລີຍ ໄປ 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 ໄປເລີຍ ອັນນີ້ ເອົາຕົວ ອັນນີ້ເອົາ ເອົານີ້ ບໍ່ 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 ບໍ່ຢາກໄປ ມາຂຶ້ນລົດໄປ ລົດເຈົ້າໄປ.
ບໍ່ໃຊ່ລົດ.
ນັ່ງລົດບໍ່ໄດ້ ນັ້ນ ນັ້ນ ນັ້ນ.
ດື້
ພັດທະນາການກ່ອນ ເອົ້າ ໂດດລົດ.
ເວລາມັນຈະແທກຕາ.
ເອົາເນາະ. No, no, no. No.
นอนเด้อนอนเด้อนี่ จับสมพูจับปูนา เออเปลี่ยนชื่อใหม่
ออโต้เลย
โต๊ะโต๊ะ
เปลี่ยนชื่อใส่มะม่วงเข่าเหรอ
ม่วงเขาสมโพงครับ ใบ
ไม่เข่า
เออใบเขา ลูกตะบอล เอาบ่ลูกเคย ลูกเคยขี้ดื้อ นี่ว่า จะกล้า เออได้แล้ว
เด้อ ลาไปก่อนพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้องเด้อขอโทษขออภัยน้ำน้องออโต้น้องพี่น้อง
ปัดป่วนพี่น้อง
พี่น้อง
ลาพี่น้องสบายดี
บาย บาย
<laughs>